ที่กันที่อ่าไร่สวนเมืองเพชรนะฮะคุณน้อยน้องชายหมอปลานะครับ วันนี้จะมาปีนต้นตาลเพื่อเอาจาวตาลมาแกงวันนี้หมอปลาจะทำแกงจาวจาวตาลให้พวกเราได้กินกันเดี๋ยวพี่อุ๊บจะลองปีนด้วยนะครับ ดูจะปีนได้ถึงขั้นไหนมาเลยตามมาเลย
จะเอาเลย
ปีนไม่รอดแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเอาต้นหน่อยหนึ่งปีนไปพิธีเอาต้นไหนแล้วแต่คุณน้อยเลย
เนี่ยปีนลงปีนนั่นนี่
เหรอ เหรอให้พี่ปีนเหรอเหรอตัวอะไรเหมือนงูเลยตัวอะไรวะ
ไหน
ไม่มีไม่มี
แล้วมันเหมือนงูตัวอะไรอ่ะ
ไม่มี กิ่งไม้ นี่แต่กิ่งไม้
เหรอ ไอ้ปีนอ่ะ ยูโร
เดี๋ยว เดี๋ยวตกมา
นี่
เย้ ได้แค่นี้พอ
ปีนได้ลงไม่ได้
แค่นี้พออ่าไม่กล้ากลัวได้แค่นี้แหละ
โอ้ยน้อยนะสมโอผมเลยตั้งแต่โล
เหรอยูโรลงไงเดี๋ยว นี่คือต้นต้นตาลใช่ไหม
อ๋อไปแกนะ อ๋อมันนึกว่าเอาไอ้นั่น
เหรอแล้วคุณคุณน้อยจะปีนต้นไหนคะ
กำลังดูอยู่
พี่ได้แค่นั้นไม่เอาแล้ว สูง
เดี๋ยวจิบแล้ว
นั่นเราเหยียบไม้ขึ้นขึ้นมายอดเลย
ไม่เอา ตายแน่ๆเลย เอายูโรโพสท่าต้นตาลดีกว่า เดี๋ยวขอโพสท่าสวยๆนะ
น่า
ยูโรยูโรเห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหมอ่ะยูโรถอยหลังไปอีก ยูโร โอ้ยไม่ไหวอะเดี๋ยว มันเสียว เดี๋ยวกำลังลงนะยูโรนะเดี๋ยว ว่าย มา
ลงไม่ได้
ลงไงวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังลงก่อน ไม่ลงไงนะเดี๋ยว ว้ายตายแล้วเดี๋ยว น้อยไข่ ยูโร เดี๋ยวเอาตูดลงเหรอ มันเสียวเหมือนกัน โอ้ยไม่ไหวไม่รอดค่ะได้แค่นี้พอไปไปดูไปดูน้องชายหมอปลาว้ายตายลูก มาดูดูน้องชายหมอปลา มาตามมาเชือก เออนี่ปลูกอะไรกันคะ
แตงครับ
แตง มาดูเลยตรงไหนดี โอ้นี่นี่นี่วัดหรือเปล่าวัดวัดที่เอามาเมื่อคืนป่ะ
วัด วัดที่มาเมื่อคืน
ได้ไหมวัดที่มาเมื่อคืนป่ะ นี่หลังวัด โอ้เหนื่อยเลยคุณน้อยเหนื่อย เหนื่อยได้แค่นั้นเอง นี่เชือกทำอะไรครับ
ไว้โยงลงมา
เหรอ เอาตอนมันต้องมันโยนทำ
ไอ้น้อยมึงห้ามึงชอบโผล่มาข้างล่าง
เหรอ
คนสายอ่ะ
ร้านมีพึ่งไหมเนี่ย
นี่
มีไหม
ต่อด้วยพึ่งด้วยแต้งด้วย
นี่ดูดูโอ้โหมีมีดด้วยเนอะนี่นะวิธีการนี่ดูดู ตายละ อ๋อต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เหรอแล้วแล้วเชือกพี่ต้องทำอะไรป่ะหรือปล่อยไปอย่างนี้
ปล่อยอย่างนี้แหละ
เหรอ
เดี๋ยวจะห้อยลงมา
ห้อยมา
เดี๋ยวค่อยแก้ด้วยนะ
แก้แก้อะไรครับ
แก้พอผูกลงมา
ครับครับยูโรโยโยถ่ายถ่ายคุณน้อย นี่ครับวิธีการปีน ปีนต้นตาลเพื่อไปเอาจาวตาลนี่คือน้องชายหมอปลาคนเล็กนะคะ ยังไม่มีเมียนะ ขยันมาก เลี้ยงวัวทั้งหลายตัวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลองปีนเดี๋ยวพี่ลองปีนแค่นี้นะ มีดจะหล่นมาใส่หัวพี่ไหม คุณน้อยมีดจะร่วงลงมาไหม ว่ามีดร่วงมา โอเค เนี่ยโหจาวตาลนะเคยกินไหมครับจาวตาลที่เอามาเชื่อม ที่ออกหวานๆนะมันจะอร่อยมากนะเขาเรียกอะไรจาวลอนตาลใช่ไหมลอนตาลนะฮะอร่อยเชื่อมหวานๆใส่น้ำกะทิใส่น้ำกะทิหรือใส่น้ำแข็งด้วยอ่ะยูโรโอ้ยไปถึงไหนแล้ว อยากจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวพี่ขอปีนแค่นี้พอ หัวมีดร่วงใส่หัวนะ งั้นเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวครูขอปีนตรงนี้ครูขอปีนตรงนี้ยูโรผมจะปีนตรงนี้เอาเอาแค่นี้พอ โอ้ย ไหว ไหวดูถ่ายนะ
อ๋อตัวนี้ตุ่มยาช่วยยาเห็นมาว่า
อันนี้คือไม้ไผ่นะเขาทำเป็นอะไรอะ
ดูดิ
ไม้ไผ่ทั้งต้นเลย
อะ
ดูดิ
ไหว วาย โอ้ยเอาแค่นี้พอได้ไหมยูโร ครูกลัว ฮะยูโรไม่เอาละ ไม่ไหวค่ะว้าย เอาเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ ลงไงเนี่ย โอ้ย ไม่เอาแล้วค่ะ กลัวกลัวร่วงว้าย <laughs> โอ้ย ว้าย เหนื่อย เนี่ยฝ่าจะได้กินลำบากนะแต่คนที่นี่เขาจะเก่งกันน่ะ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโยง
ว่าวันนี้มีเลขเด็ดอะไรก็ว่าน้อย
ฮะ
วันนี้มีเลขเด็ดอะไรก็ว่า
น่ะหายไป
ดูที่เก่า
ยูโร
ครับ
มองไม่เห็นต้นนี้มันบังเห็นไหมมองเห็นไหม
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเห็นไหม ระวังเดี๋ยวลูกตาลหล่นไปหัว ลองลูกตา แล้วเขาจะเบี่ยงลงมาใช่ไหม
วันหนึ่งเด็ด
อ๋อตอนตอนลงเขาค่อยลงมาเลยเหรอ
วันหนึ่งถึงเก้านี่ แต่วันหนึ่งถึงเก้า
ดูที่เก่า
อันนี้คือจอมปลวกนะจอมปลวก
เก้า
นี่ยูโรถ่ายจอมปลวก จอมปลวก มีจอมปลวกนะเห็นไหมเห็นไหม ว้าว เราลองตอนลงมาดูต้องหลบ เดี๋ยวมันใส่หัว เฮ้ยอะไรอ่ะ ระวังเดี๋ยวล่วงใส่หัวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหลบเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังเดี๋ยวล่วงใส่หัว โอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อแก้เหรอครับเดี๋ยวเราถ่ายอ๋อแก้แก้ใช่ไหม ทำได้ยังไงเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยตายแล้ว โอ้ยไวมากเลย โอ้ยเดี๋ยวเอาไปเชื่อมด้วยเนาะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะแกะก่อนอยู่แล้วไอ้ไอ้ทำงานแข่งกับเวลา โอ้ยโอ้ย อ่าเสร็จแล้วครับดึงไปได้เลยโอ้ยนี่อ่าได้แล้วนี่อ่าได้แล้ว ดีใจจังเลยฝีมือฝีมือฝีมือโอ้ยทำได้ไงเร็วมากเลย เออ นี่ได้เยอะไหมได้เยอะไหม
ลงมาอีกแล้วครับ
ฮะ ฮะ ว้ายใครเป็นมาว้าย แตกเลย ทำไมมันลงมาเร็วจังเลย นี่ครับโอ้ย นี่ ตกใส่หัวไม่โนแน่เลย <laughs> วันนี้เราจะกินแกงจาวตากันนะครับแต่จริงอยากกินเชื่อมเชื่อมมันจะอร่อยเหนื่อย โหเยอะเลยนะเยอะไหมถ้าปอกมาเดี๋ยวต้องไปปอกเคยกินไหมครับ <laughs> เคยกินกันไหมครับครับ ดูสิเก่งมากครับปีนแป๊บเดียว ขึ้นมาแต่เราคงไม่มีปัญญาถ้าอยู่บ้านนอกอะโอ้ต้องต้องฝึกอะเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ทั้งต้นเลยนะครับ ทำเป็นอะไรนะบันไดใช่ไหม ใช้ไม้ไผ่ที่แข็งแรงยาวมากแล้วก็ทำเป็นบันไดปีนขึ้นไป มาอีกแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้โยถ่ายถ่ายมาว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นี่แน่มาอีกแล้วเห็นไหม โอ้โหสุดยอดมากเลย อ่า นี่อ่าไปเลยครับนี่เราได้มาอีกแล้วอ่าเห็นไหม <laughs> ไม่ได้ขึ้นแต่ก็ยังทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะครับวันนี้เราจะกินลูกตาลเชื่อมกันลูกตาลลอยแก้วกับแกง ลูกตาลครับ หูเยอะเลยคุณน้อยเยอะเลย พอยังครับ เหรอเอาหมดต้นเลยเหรอ ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้ายอะไรอะ ไหนว้ายโอ้ โอ้ยอ้ายมาเลย นี่ โอ้ยผูกแน่นมากเลย อ่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วเดี๋ยวเราถ่ายได้นะครับ อ่า โอ้เยอะเลยนะคุณน้อยเยอะเลย เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวคุณถ่ายลูกตาล นี่ครับฝีมือพี่อุ๊บนะครับไม่ได้ปีนนะครับ ฝีมือเป็นคน <laughs> แกะออกจากเชือก มันเหมือนแบบ ส่งเบี้ยยังชีพอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายนี่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวคุยเรื่องนี้เดี๋ยวคุยจะปิดช่องละ ครับ นี่แหละผลงาน <laughs> ด้านเลยเนียนเลยก็เป็นคุณน้อยน้องชายหมอปลาปีนขึ้นไปนะพี่อุ้มก็เป็นผู้ช่วย เย็นนี้ บ่ายนี้เลย คุณหมอปลาจะแกง ว้าย ผมจะล่วงไปหัวเปล่าไม่ล่วงนะคะ หมดหรือยังคะหมดหรือยัง เดี๋ยว กลัวมันจะล่วงใส่หัวครับอ่าเดี๋ยวเย็นนี้บ่ายนี้เราก็จะชมคลิปแกงเจ้าตาลนะครับโอเคนะครับอย่าลืม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่อง อุ๊บ วิริยะ ชาแนลว้าย มา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวยูโร มายัง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะคะอย่าอย่าเพิ่งหย่อนมานะ นี่ ติดอะไร วันนี้รับบทเป็นสาวชาวไร่
นี่ครับ เนื้อมัน
เหรอว้ายเนื้อมัน อ่า ไหนฮะ อ่าไปไหนเนื้อมัน นี่เห็นเนื้อมันไหมโอ้เห็นไหมเห็นไหมนี่นะคดคดอยู่โอ้น่ากิน มันหายไปไหนครึ่งลูกคะ <laughs> โอเค ฮะ มาโอ้ยอันนี้ทลายใหญ่ เดี๋ยวนะคะยูโร โอ้ย ว้ายหลุดเลย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งทิ้งอะไรมานะคะ อย่าเพิ่งทิ้งอะไรมานะคะ นี่นะโอ้ยทลายใหญ่นี่ไงสีมือสีมือ <laughs> ชอบ เอฟ ซี เมืองนอกได้กินไหมครับเนี่ยเจ้าตาล เจ้าตาลเชื่อมอร่อยมากเลยโอเคพอแล้วเหนื่อย โอเค ขอปิดคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะครับสวัสดีครับ